ในเพจสำนักมา
เธอ คนที่ดีพร้อม
พ่อเป็นนักร้องเก่าแล้วไอสัตว์ นี่แม่เย็ด
วันนี้เธอยอมทุกอย่างเพื่อฉัน ฉัน คนที่ฉันฝัน
พ่อเป็นนักร้องเก่าอีกแล้วไอสัตว์ ทำครัวอะไร
ทำให้สีมันดีหน่อยดิเฮีย
อ๋อทำ
เด้มึงก็ปกปิดหน้าสดกูมั่งดิ สัตว์
นะ ไหนขอเบียร์หน่อยขอเบียร์หน่อย
นี่นะ เรื่องของ ไอ พี่เก่งนะผมขอบอกนะผมไม่ได้อยากดังพี่เก่งถ้าอยากดังนี่นะผมต้องไปเป็นดาราไปไปรับงานรีวิวครีมอืม แต่ผมไม่ผมไม่ไปโจมตีพี่เก่งแล้วผมผมจบแค่นี้แต่ถ้าพี่เก่งแบบว่า ผมจบแค่เนี้ยเพราะผมรู้ว่าพี่เก่งไม่กล้าผมอยู่แล้ว อืมพี่เก่งไม่ต้องเอาพี่เก่งไม่ต้องเอากล้วยทอดอะไรมามัดรวมผมหรอกผมแก่แล้วผมมีลูกมีเต้าต้องดูแล อืมแต่พี่เก่งถ้าพี่เก่งอยากปะทะอะไรอ่ะพี่เก่งสะกิดมาเลยไม่ต้องออกสื่อสะกิดมาเบาๆแบบกระซิบอ่ะโป้โป้โป้พี่อยากลองของอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจอ่ะเออ อืมแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันผิดที่ <coughs> มันผิดที่ไอ้อะไรนะมันชื่ออะไรวะ ไอ้ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดอืมมึงไปหมิ่นพี่เปียกเขาเนี่ย พี่เปียกเขาทำอะไรให้ พี่เปียกเขาไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรออืมไอ้ไอ้สัตว์นิสัยไม่ดีนะด่าบุปกงบุปการี อืมตอนนี้กูเมาเมาอะไรวะเมาเมาเป๊ปซี่ด้วยอืมตากูออกจะ ปิดปิดหน่อยเมาเป๊ปซี่ นี่มึงอยากเห็นหน้าพี่เปียกกูไหมพี่เปียกคุยกับเขาหน่อย
กูเหรอ กูอีกแล้วเหรอ
คือมึงต้องบอกมึงต้องเปิดเผยตัวตนว่ามึงคือเปียก
คดีเปรี้ยวยังไม่จบแล้วกูอีกแล้วเหรอ
มึงต้องเปิดเผยตัวตนว่ามึงคือเปียกนี่คือเรื่องจริง
ผมไม่ใช่เปียกไรเดอร์นะฮะแต่ผมบอกตรงนี้ว่าผมเอาตรงนะฮะผมไม่ชอบตรงนี้นะผมกับพี่เก่งเนี่ยผมมานับถือแกกะกับโป้ผมก็คุยกับโป้งไปแล้วก็คุยไปแล้วว่าผมผมอ่ะโป้ผมอ่ะโป้งอ่ะผมก็รู้จัก ผมก็ กับกับกับพี่เก่งลายพรางผมก็รู้จักเหมือนกันเพราะสนิทผมไม่ได้สนิทกันมากหรอกก็ก็สนิทกันเป็นพี่น้องผมนับถือเป็นพี่น้องใช่ไหมแต่ที่ผมไม่โอเคคืออะไรไหมพี่ ตรงๆฝากบอกพี่เก่งนะผมไม่โอเคตรงที่ว่าทำไมต้องแบบว่าหยุบหยิบ คนนั้นคนนี้แบบว่าให้ให้คนนั้นคนนี้เขาเขาเขามาด่าผมว่าไม่โอเคเนี่ยแต่ผมนับถือพี่นะพี่ไม่เคยทำอะไรผมเสียหายนี่ฮะผมแต่บอกเลยว่า ทำไมต้องหมิ่นเปียก เปียกไปทำอะไรให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันกำลังขึ้นใจเย็นใจเย็นให้ มึงที่มึงที่มึงบอกกูว่าที่มึงบอกกูว่ามึงจะกระทืบไอ้โว้ยเก่งอ่ะมึงใจเย็น
เอ้ยไม่ใช่ไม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 ่ไอสัตว์ไม่ไงไม่
ใจเย็นตอนนี้
ไม่ผม
ตอนนี้ตอนนี้ปัญญาเคิร์ดแล้วนะ
ไม่คือผมไม่ได้แบบมีมีปัญหาใครนะไม่ได้มีปัญหากับอาจารย์เบิร์ดไม่ใช่นะแต่ผมแค่ไม่ชอบว่าทำไมต้องหมิ่นเปียก
เออ
มันหน้าลิงตรงไหน หน้าผมก็เหมือนหน้าหนังหีเนี่ย
ผมมีหีอยู่ตรงหน้าบอกด้วย
ผมมีหีข้างหน้าด้วยฮัลโหล
ไอ้เบิร์ดก็มีหีนะ
อะไรเรา
ไอ้เบิร์ดอ่ะไอ้เบิร์ดอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยหางานอีกแล้วเนี่ยคุยเลยป้องเอาเต็มที่
อืม
ไอสัตว์โยนงานกูอีกแล้ว
นี่ เราตอนเนี้ย เราอย่าเราอย่าไปโจมตีเก่งลายพรางเขามากเลยตอนเนี้ยอืม เปียกบอกมาเปียกบอกว่าสงสารเก่งเก่งโดนโจมตีหนักเหลือเกินไอเราก็สมควรให้โอกาสคนนะเพราะเราก็เคยได้รับโอกาสมาอืม ปัญญาเขาบอกว่าสงสารพี่เก่งครับพี่เก่งเขาแก่แล้วปล่อยเขาเดินสะดวกเถอะ
เดี๋ยวป้องมึงคุยกูตอนไหนเนี่ย ไม่ใช่ไอ้ป้องไอ้สัตว์เดี๋ยว ไอ้เย็ดแม่มึงคุยกูตอนไหน
นี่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 ฟังนะคือปัญญาปัญญาพูดปัญญาเขาแบบว่าเขากลัว
บอกไง ไอ้แม่เย็ดมึงคุยตอนไหนเนี่ย มึงคุยตอนไหนไอ้เย็ดแม่นี่ไม่ใช่บทละครนะไอ้สัตว์
คือสงสารพี่เก่งเขาพี่เก่งเขาแค่ตอนนี้เขาเดินเขาก็จะหายใจไม่ออกอยู่แล้วอืมตอนนี้เขากำลังรวมพรรคพวกแบบว่าที่ผมเคยเคยปล้นเคยบิดอะไรมาเนี่ยเขากำลังรวมมาเล่นผมอยู่และไอ้ที่อะไรวะไอ้ที่ออกไลฟ์สดมาด่าผมว่าผมไม่ขอตอบโต้หรอกเพราะมันเคยเยี่ยวแตกต่อหน้าผมมาแล้วอืมมันจะมาออกลูกเดิมพันล้านล้านอะไรผมไม่สนใจหรอกคือ มันเลอะเทอะแล้วอะ
ง่ายๆเยี่ยวแตกไปแล้ว
มันเยี่ยวแตกมาแล้วมันก็เคยมันก็บอกว่ามันเคยโดนผมอุ้มอืมคือมันเยี่ยวแตกแล้วมันไม่มีคุณค่าที่จะมาตีกับผมแล้ว อืมแล้วผมก็ไม่อยากจะตีด้วย ผมตอนเนี้ยผมไก่เปียกเนี่ยไก่ปัญญาเนี่ยตอนเนี้ยกำลังรณรงค์รณรงค์ว่าอย่าให้วัยรุ่นใช้ปืนใช้มีดดีกว่าเออดีป่ะอย่างงี้ดีอ่ะมึงรณรงค์อยู่ไหมเหรอ เนี่ยมึงบอกนี่มึงรณรงค์อยู่
เออกูเหรอกูอีกแล้วเหรอโป้งนี่เอากูอีกแล้วเหรอไอ้เย็นนะแม่นี่ฮัลโหล อ่าพี่เก่งครับผมไม่เกี่ยวนะพี่นะมันบังคับผมเนี่ยมันหลอกให้ผมมาบ้านถ้าผมมันกระทืบผมมาเหรอ ผมจะบอกว่าเนี่ยวัยรุ่นโหเย็ดแม่นี่มึงเข้ามาบ้านมันเด็เข้ามาบ้านมัน นี่นักเลงคนไหนเนี่ยฮะ ก็ลองเข้ามาบ้านมันดูได้นะฮะผม ไอสัตว์บ้านคนหรือบ้านมา ไหนหีแม่งเปิด
วันนี้พี่เปียงไหนๆก็มามารายการเราแล้วเราก็มีของฝากให้ครับ
มาร์คมาร์ค
อ่า
มาร์คมาร์คหลบดิ
นี่โทษนะฮะใครจะเข้ามาบ้านมันก็โปรดใช้วิจารณญาณการชมหน่อยนะครับผม บอกได้แค่นี้ว่านี่ไอ้เย็ดแม่บ้านหรือบ่อนเนี่ยไอ้สัตว์ มีกล้องวงจรปิดออนจอนไปตั้งแต่หน้าบ้านถึงแบบว่าปากซอยบ้านเลยเย็ดมัม นี่ฮะนี่กลัวไหมบ้งกลัวตายไหม
อะไรนะ ถามว่ากลัวตายไหมกลัวครับ
เพราะอะไรกลัวตาย
อ๋อเพราะมีลูกครับต้องอยู่กับลูกอีกอยากอยากอยู่กับลูกอ่ะอยากอยู่กับลูก
เดี๋ยวใส่ใช้แบบนี้ อย่าอยู่
อยากอยู่กับลูก
อ่า
อืมแต่ก็ทนไม่ได้ที่ใครมารังแกก็ไม่ยอมอยู่แล้วใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวแบบว่า
รังแกกับรังแคเหมือนกันไหมสัตว์
รังแกรังแคไม่เหมือนกันรังแคนี่คือขี้ผมมึงเป็นเยอะนี่เอปัญญา
อ่าเถอะ
อืม
เขาบอกว่าลูกน้องออกตัวแรงลูกพี่ไม่ช่วยเลยเบิร์ด
อะไรนะ
เขาบอกเนี่ย ลูกน้องเขาออกตัวแรงลูกพี่ไม่ช่วยเลยเบิร์ดไลน์
ลูกน้องเก่งลูกน้องเก่งออกตัวแรงลูกพี่ไม่ช่วยเลย คือลูกพี่ก็เดินจะตายอยู่แล้วลูกพี่ตอนนี้ก็จะตายอยู่แล้วลูกน้องเสือกลูกน้องเสือกลูกน้องเสือกเชื่อลูกพี่อีกว่าออกมา
ตึกเด้งผิดที่
ลูกน้องเสือกเล่นเล่นลูกพี่อีกอืมคือตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมันเป็นประเด็นแรงแล้วเป็นประเด็นแรงแล้วผมก็ไม่อยากไปทำลายชีวิตเขาละอืมนี่คือบทเรียนที่ที่เก่งจะได้รับนะบทเรียนเนี่ยบทเรียนที่เก่งตีผู้หญิง บทเรียนที่เก่งดังและเก่งเสือกเรื่องของคนอื่นเก่งคนติดตามสองล้านได้ไปเดิน
บุหรี่ไม่เหรอ บุหรี่ บุหรี่นะ
ได้ไปเดินพรมแดงทำไมเก่งไม่ เก่งไม่รณรงค์ให้คนไปบริจาคเงินตามมูลนิธิ เก่งมานั่งจิบไวน์ โชว์เหลือโชว์คุยอะไรแบบออกลูกคือคือผมรู้ว่าเก่งไม่เคยมี อืม ไอ้ปัญญามันก็เล่าให้ผมฟังหมดอ่ะ
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยกูอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์กูตบไปด้วยแม่เย็ดเดี๋ยวกูไม่เหลานี่นี่
เอ้นะผมเล่นหัวได้เล่นอะไรได้
นี่นี่นี่แล้วก่อนโป้งเอาแบบฉันมิตรภาพไปนะ
เออ เนี่ยเห็นนะ
กูเหลาตอนไหนโป้ง
เห็นนะถ้าเป็นเพื่อนกันเราตบได้
แล้วจับมือแล้ว
ถ้าเป็นเพื่อนกันเราตบ
โป้งโป้งอย่ากำมือโป้งอย่ากำมือโป้งไม่ไม่พี่เก่งผมไม่ไม่ได้พูดเลยผมไม่ได้พูดเลยมัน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 เหลาเหย่เองพี่เก่งผมไม่พูดเลยไม่อัน กูพูดเหรอโป้ง
<laughs> ตบหัวได้อะไรได้ไม่มีโกรธเออเพราะอะไรรู้ไหมอืมเพราะเราคือเพื่อน ไม่เหมือนอะไรนะปีโป้สามบาทห้าสิบที่เอารองเท้าตบหัวบ่อยๆแล้วแบบขึ้นอะไรไม่มีอืมเราเล่นหัวกันได้ถ้าเราเป็นเพื่อนกันอ่ะอืมและอีกอย่างปัญญาอายุมากกว่าผมด้วยปัญญาเล่นหัวผมได้
นี่ กูอายุมากกว่ามึงเหรอ กูสิบเจ็ดเองป้องไปเนี่ยไอ้เหี้ย ฮัลโหล มึงไม่ต้องให้ยิงยอดวิว ไม่ต้องชี้ไม่อยากดังป้องตอนเนี้ยไม่อยากดัง
เอาแล้วปัญญาท้าต่อยเขาปัญญาก็ไม่ยอมออกลงอะไรเลยแล้วปัญญาให้ผมไลฟ์สดทำไมเนี่ยฮะบอกเขาเลย
อ่ะป้องกูไงกูเองกูแบบบังคับมึงไลฟ์สด บังคับท้าต่อยกูเองป้องกูเองฮัลโหล
ผมจะบอกให้นะที่ออกสื่ออะไรเนี่ยปัญญาจัดให้ผมหมดเลยอืมนักคงนักข่าวอะไรปัญญาจัดให้ผมหมดเลยอืมสันดานหมาจริงๆอ่ะก็เพจชื่อเพจที่อะไรสันดานหมา
โป้ง พ่อมึงตายเหรอป้องไอ้จัดพ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย
แก้ตัวไม่น่าเชื่อถือเลย ผมอยากเห็นเสี่ยโป้ไฟกับเก่งลายพรางจริงๆครับไม่เอาแบบไลฟ์สดไลฟ์มาถ้าเก่งลายพรางเขากล้าผมก็เอาเอาอยู่แล้วถ้าผมเอาอยู่แล้วแต่ถ้า คือเก่งเขาไม่เอาอยู่แล้วเขาบอกเขาแก่แล้วไงอืมจะให้ผมไปยยุยุยุท้าต่อยเขามันก็ไม่ใช่เรื่องถูกป่ะ ก็เขายอมไปแล้วอ่ะเขายอมไปแล้วเราก็ เราก็ไม่ต้องสนใจเขาอืมเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป อย่างปัญญาก็ทำหน้าที่ของปัญญาต่อไป ปัญญาทำหน้าที่อะไรอ่ะ
เนี่ยวกมากูอีกแล้ว ดูแลเพจเปียไรเดอร์
ก็อีกไม่นานผมไม่ได้ทำหน้าที่ต่อแล้วแหละ
ดูดู
มันบอกว่ามันดูแพ้แลเพจเปียกไรเดอร์แต่ความจริงคือมันคือเปียกอืมพี่ใหญ่เปียกเนี่ยแหละดูหน้าไว้พี่ใหญ่เปียก
เมื่อวานกูเข้าไปหา บี ซี King มาไอไอเนี่ย B King อะ
เอ็มซีเอ็ม ซีคิงเอ้ยไม่ใช่
เอ็มซี
บีคิง
B King
เออ
ไอสัตว์แม่งบอกกูเป็นท่านประธานท่านประธานพ่อมึงไงไอ้เหี้ย ไอ้นั่นนังหนี เนี่ยแล้วเมื่อวานเข้าไปอะไรวะหาอะไรวะที่ร้องไอเพลงอะไรวะไออะไรวะ หมอนใบเก่าใบเดิมใบเนี่ยอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ มึงคุยมึงต่อกูไม่เลยพูดแล้วโป้ง
พี่ปัญญาอาร์เซนอลไป ยู ซี แอล ได้ปะครับ ไปได้ปะครับ ยู ซี แอล
แม่มึงตายเหรอไอสัตว์ไม่มีเรื่องจะพูดเหรอฮะพ่อมึงตายชายแดนใต้ไอสัตว์ เออยัดแม่พ่อเป็นนักเก็บระเบิดไงนั้นหนี มึงก็รู้อยู่ไอสัตว์
ไอ้ปัญญาอย่าอย่าอย่าใจเย็น นี่เมื่อกี้คนพิมพ์ไอ้เก่งนะ
ไอ้เบิร์ดตัวดีปากเก่งเอาให้หนักครับเตี่ย
คนพิมพ์ไอ้เก่งนะไป ยู ซี แอล ว่ะ
ฮะ
ไป ยู ซี แอล นี่คือไอ้เก่งพิมพ์นะ
เนี่ยป้องก็หาตีนกูอีกแล้วเนี่ยกูอยู่แบบสันติสังคังไม่ได้เหรอถ้าอนุโมทนาสังคังสังโฆเลยไม่ได้เหรอ
จอนจอนเข้ามาจอนเข้ามาจอนเข้ามา
ไอจอนเหรอ
ไอ้ไอ้เปียก มึงเข้ามาทำไมเปียก อืม
ปัญญาคือเปียกไรเดอร์แชร์บอลไป
ตอนนี้เสกำลังตามอุ้มไอ้เปียกอยู่ อืมเนี่ยแหละเสครับดูหน้ามันไว้ครับ
เออจริง
เนี่ยไอ้เปียกไรเดอร์หน้ามันเป็นแบบนี้
กูเหรอ
หน้ามันเป็นแบบนี้ครับ
นี่ผมจะบอกให้นะเอาตรงๆนะ ประเทศไทยใครก็ได้ นี่ฮะ ไม่ใช่ผมจำคำพูดเขามา ผมชอบจำคำพูดเขามาอันนี้ไม่เกี่ยวผมไม่ใช่หลังแบบว่าหลังเปียกอะไรครับบอกประเทศไทยใครก็ได้แต่ไม่ใช่ผม
อืม
แต่ผมบอกได้เลยว่านะฮะผมใครก็ได้นะฮะแต่อย่ามาหมิ่นเปียก
อืม
เสี่ยโป้งออกตัวแรงเสมอจริงไหมโป้งใครหมิ่นเปียกมึงยอมไหม
ใครหมิ่นเปียกผมไม่ยอมเพราะเปียกเป็นเด็กข้างไข่ผม <laughs> ใช่เปียกเป็นเด็กข้างไข่ผม
มึงจะนี่บอกให้นะเอาตรงๆนะ คุณจะด่าพ่อล่อแม่ใครคุณจะมีเรื่องอะไรผมไม่สนใจนี่ฮะ แต่ถ้าคุณมาหมิ่นเปียกไรเดอร์เนี่ย คุณไม่ยอม
เด็กพิษณุโลกท้าไฟดูยังเสีย ใครมาเด็กพิษณุอ๋อ อ๋อ
อ่าผมขอพูดเรื่องเด็กพิษณุโลกหน่อยนะเด็กพิษณุโลกเนี่ย คือมันไม่ใช่มันมันของปลอมอ่ะของปลอมอ่ะคือโดนอุ้มมาแล้วคือเยี่ยวแตกหน้าบ้านอ่ะมันก็มันก็พูดว่ามันเคยโดนอุ้มคือเยี่ยวแตกหน้าบ้านอ่ะคือ จะลงไป ยุ่งกับมันมาบอกอย่างนี้ถามว่าเอาจริงเนี่ยมาหากูที่บ้านเลยมึงก็รู้บ้านกูโดนโดนกูอุ้มมาช่วยอุตส่าห์ อุตส่าห์คือมีเมตตาให้มึงมีชีวิตรอดกลับไปอ่ะอืมมึงก็ยังมึงก็ยังมาเห่าเห่าเห่าอย่างนี้คือมึง คือกูไม่ได้กูไม่ได้โหดร้ายเหมือนแต่ก่อนแล้วกูเป็นคนดีแล้วตั้งแต่กูอยู่กับเปียกไรเดอร์เนี่ย กูอยากจะทำบุญ อืมตั้งแต่กูอยู่กับเปียกกูทำบุญแล้ว
ฮัลโหลเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเปียกกินเนี่ยเย็นแม่เปียกเป็นพ่อ
เปียกสอนให้คนเป็นคนดี
อืมแล้วไงต่อ
เปียกสอนให้คนเป็นคนดีอืมเปียกไม่ได้ชั่วร้ายแค่เปียกเกรียนไปหน่อยแค่นั้นเอง เปียกหน้าตาเหมือนยังไงหน้าตาเหมือนไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เนี่ยเปียก
บ้องคุยเลยบ้องเหมือนใครวะ
เตียมีคนถามว่าโป้งบิดตังเก่งค่ายาจริงหรือเปล่า
โปบิดตังเก่งค่ายาจริงหรือเปล่าไอ้ปมเงินสิบเอ็ดล้านเนี่ยอืมก็พูดไปแล้วพูดไปหลายรอบแล้วว่าเขามาขอซื้อยาผมสิบเอ็ดล้านใครไม่อยากได้
ไม่มึงบิดเงินพี่เก่งมา
อืม อะไรนะ
เขาบอกเขาถามว่าบิดเงิน
ไม่ผมไม่ได้บิดเงินในเก่งบิดเงินเพื่อนในเก่ง มาขอซื้อยาผมสิบเอ็ดล้าน ซึ่งผมไม่ได้ขายยาเขาบอกตัวเล็กตัวเล็กผมจะเข้าใจเหรอตัวเล็กคืออะไรยาพาราหรือแพ้อากาศอืมตามโรงพยาบาลแล้วขายกันเต็มเลยเออ
ไม่ได้มึงส่งยาอะไรแม่เขาไป
ส่งยาพารา
กาอะไร
ยาแพ้อากาศกลัวไม่หลับไงกลัวกลัวกลัวปวดปวดอย่างเดียวกลัวกลัวปวดอย่างเดียวแล้วหลับไม่ลงก็เลยส่งแพ้อากาศไปให้ด้วย
กูไม่ละ
อืม
นี่ นาเพจเปียกนะฮะเดี๋ยวขอแนะนำเสียเล้งหน่อยไอ้เล้ง
เล็ก
ไอ้เล้ง
แนะนำตัวหน่อยเลย
ครับผม
มึงไม่ต้องแอดอาร์สมาร์ทด็อกได้ไหมเฮียไม่ต้องทำเท่นะนังหนี
อะไรอะไรนี่อะไร
สภาพมึงยังโลโซอะไรสมัยก่อนโลโซนะ
โลโซกระโปรงแดง
เออโลโซกระปกแดงอยู่เลย
ดาลาย ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
ไม่ต้องพูดอะไรมาเข้าใจป่ะอืม
เออเนี่ยเย็ดแม่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงติดไก่เหี้ยโป้งเลยอืมอืมเป็นเหี้ยอะไร
คำเดียวรู้เรื่อง อืมไอ้คำว่า ฮะ สังกัดเดียวกัน
ทำไมต้องเรียกแบบนี้ถึงปาก
สำนักเดียวกันอาจารย์กับลูกศิษย์
นะต่อมึงมาต่อกับไอ้ซัด
ฮะ
นี่ดูหน้าเสือเล้งไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อมึงก็พูดไอ้ซัด
ไม่เอาเขิน
อ่าโป้งโป้งต่อโป้ง
คือคือคือเราต้องเราต้องอันนี้ว่าตอนเนี้ยคือถ้าเก่งพร้อมบวกกับผมหรือเก่งอยากจะข้องใจกับผมนะ คือตอนเนี้ยผมสงสารมันละคือมันมันออกมาน่าเครียดเลยคือแบบว่าผมก็ คิดว่า ชีวิตมันยังมีพ่อแม่มีลูกอะไรอ่ะก็ทำลายมันเดี๋ยวมันไม่มีงานก็เลยเอาพอดีกว่า ไม่ทำลายมันโซเชียลแล้วแต่ถ้ามันแบบ มันแบบว่าเออข้องใจผมเนี่ย อืมข้องใจผมก็ผมเรื่องโลกแห่งความจริงคือมาได้เลยไม่ต้องมาออกสื่อเลย อืม เฮ้ยเย็ดแม่หมิ่นเมียกูไอ้สัตว์เย็ดแม่เย็ดแม่มึงจะเย็ดป่ะเย็ดแม่มึงจะเย็ดป่ะสวิงกิ้งมาผัดกันมาเอาป่ะ ผัดกันมา ดูหีเมียกูป่ะกูเปิดให้ดูไอ้สัตว์กูละเฮิร์ต
สายการ์ดเป็นคุยสายการ์ด
ฮะเอาว่าดูหีไหม
โป้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม นี่เย็ดแม่นี่มึงดูไอสัตว์ นี่เมียใหม่กูนี่มึงดูเย็ดแม่กูเปลี่ยนรสนิยมไอสัตว์เย็ดแม่นี่เหี้ยอะไรเนี่ยเย็ดแม่ช้างน้ำหรือคุยอะไรเย็ดแม่มันยามึงเอาเหี้ยอะไรมานี่เมียหรืออะไรไอสัตว์ฮะฮะ
โป้ง โป้ง อ่ะกูขอได้ไหม อ่ะขอได้ไหมโป้งนะ ใครจะหมิ่นแล้วก็แล้วแต่
พูดดีๆเรียกเฮียโป้
เฮียโป้ครับ อย่ามีเมียผมได้ไหม นะ
พูดดีๆพูดชัดๆดีๆ
พี่โป้งครับผมขอโทษ
เออ ใช่นั่นแหละ
นะฮะ
เออ
พี่โป้งกรุณากลับกล้องได้ไหม
เออผมกลับกล้องให้อ่ะพี่โป้กลับกล้องให้แล้วนี่ตึ๊บเออ
ไอสัตว์คุยต่อไปเลยคุยต่อไปของมึงคุยต่อไป
อืม
ต่อต่อไอ้โป้งเอาการ์ดก่อน
เสียเปิดไลฟ์สดไอ้เก่งให้ดูหน่อยมันบล็อกหนูไลฟ์สดเขาคือน่าสงสารคือน่าสมเพชแล้วอะปล่อยไปเถอะ ปล่อยไปเถอะ คือถ้าเขาเก่งจริงให้เขาออกมาเลยผมผมรออยู่แล้วแต่ไอ้คนอื่นที่ทรงเสือกเสือกอะไรอะ ไม่ได้แดกกูหรอกกูไม่ออกไปเล่นกับมึงหรอกเพราะคือกู จะโจมตีอะไรกูกูไม่สนใจเพราะ กูไม่สนใจเลยอืม กูเอาความจริงมาพูด กูไม่ใช่เด็กกูไม่ต้องสร้างภาพให้มาเป็นดาราคือเป็นแค่เนี้ยเฮฮาสนุกกับ เอฟ ซี แค่นี้พอ อืม ไปวันๆ
น้ำแข็งยังมีอยู่เลย
พี่เขาทำไมต้องแหกปากใส่กล้องผมงงใจ ไอ้เปียกไอ้เปียกมันแหกปากเพราะอะไรไอ้ เน็ตไอดอลคนหนึ่งมาถามมึงอะว่ามึงแหกปากเพราะอะไร
ใครพี่เนดอ
อะไรนะ พี่เลพี่เลบางแคอะพี่เลเนี่ยนักข่าวอะนักข่าว
นักข่าวใครวะ
นักข่าวเลอะเลตัวแสบอะไอ้ที่ออกมาพูดเก่งอะไรพังกับกูอะ ไอ้เลตัวแสบอะมึงไม่รู้จักมันเหรอ
ถามว่ากูแหกปากเพราะอะไร
เออ เอาบอกว่านะ
เดี๋ยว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 ไม่ต้องกลับกล้องไงเดี๋ยวเห็นเมียกู ฮัลโหลอาจารย์เลครับ คือเป็น character ฮัลโหล อะไรวะ ผมงงใจใหญ่ๆคืออะไรของเขาวะ
คือเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ ขอถึงได้บัญชาที
ใครวะ
กรุ๊ปแรนเจอร์
นี่มึงรีบมากระทืบไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวยัดแม่เดี๋ยวกูขึ้นมึงผิดที่แล้วไอ้สัตว์มันผิดที่แล้ว ยัดแม่มึงทะลึ่งผิดที่แล้วไอ้เหี้ยกูไปเล่นพ่อมึงเหรอ ไอ้สัตว์อย่าทะลึ่งให้มากนะไอ้ยัดแม่มึงมาเดี๋ยวกูส่งโลให้โลชั่นนะทากันยุงเนี่ยไอ้เหี้ยยุงไม่กัดแน่นอนโลชั่นที่จะส่งไปไหนสัตว์
จะซื้อกี่ล้านบอกเขาด้วย
ฮะ
จะซื้อกี่ล้าน สิบเอ็ดล้านไหม
อะไรวะ
คือผมไปคอมเมนต์ให้เก่งเนี่ยผมก็สงสาร อืมผมก็สงสารพูดจริงๆตอนนี้สงสารออกคือคือคือตอนนี้กลายเป็นคนขี้สงสารแล้วธรรมะธรรมโมเข้าสิงไง อืม ก็อยากจะบอกว่าถ้าเก่งถ้าเก่งกับตัวดีๆเก่งก็ยังอาจจะมีโอกาสเดินไปบนโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตได้นะ อืม การให้โอกาสมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวฝากถึงญาติญาติของน้องแอมด้วยนะ
ไอ้นี่ที่เกาะกระแสอีเปรี้ยวดังมากกูถามจริงๆเหอะกูไปเกาะอีเปรี้ยวตรงไหน
นี่เดี๋ยวโคราชนะ
นะ <laughs> เกาะกระแสอีเปรี้ยวดัง
นี่นะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่ขึ้นแทนเลย
<laughs> เดี๋ยว
มึงเอ้ย add เฟซไปเลยเดี๋ยวกูตามถึงบ้านเลย add เฟซไป กิตติพงษ์ add ไปแคปหน้าจอไว้แคปเอง
เออ
เด็กเมื่อวานซืนนะก่อแสพ่อมึงไอ้สัตว์ กระแสพ่อกระแสแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย ก็มันเข้ามาไลฟ์สดจริงๆไอ้เย็ดแม่ถ้ากูไม่พูดพวกกูไม่พูดเลยกูโดนติดคุกให้คนบอกคนแม่มึงไอ้สัตว์ติดคุกแทนกูไหมไอ้เหี้ย ถ้ากูไม่บอกให้พวกแม่ติดคุกแทนกูไหมไอ้สัตว์
ค่าหันสมคดีประหารหรือกี่ปีถ้าเป็นผู้ชาย
เย็ดแม่ให้พ่อให้แม่ติดคุกแทนกูไหมถ้ากูไม่พูดไอ้สัตว์แม่มันก็หลีใครหีสุดลุ่มหมอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ถ้าพวกกูไม่พูดทำไง ใครติดคุกแทนมึงติดคุกแทนกูไหมไอ้สัตว์ เย็ดแม่เนี่ยอย่าอย่าไอสัตว์อย่า
ที่นี่ที่ไหนบอกเขาด้วยพิน
ไอสัตว์ พ่อมึงตายเหรอไอเย็ดแม่นี่ อย่าทะลึ่งไอเย็ดแม่เดี๋ยวแคปหน้าจอไอ้เหี้ยนี่เย็ดหน้ากูขึ้นแล้วไอสัตว์กูขึ้นแล้วแคปเลยเดี๋ยวส่งเลยเย็ดแม่ ฮะไอสัตว์ มึงเป็นครัวอะไรเย็ดแม่ ก่อแสพ่อมึงเหรอ หนังหีแม่มึงก่อบอไอสัตว์
เหี้ยไอ้สัตว์ ได้หมดแล้ว
ให้ดอก
ไอ้ที่มันด่าเลยแคปไว้
กูจะบอกให้นะ กูเนี่ยดังก่อนที่เปี้ยวจะเกิดอีกอีดอก
มีแต่อีเปรี้ยวก่อกระแสพวกกู
อีเหี้ย พ่อมึงตายเหรอยัดไม่ไหวแล้วมึงแคปดิแล้วแคปดูด้วยไม่ไม่ดูด้วยดูที่อยู่ด้วยยัดแม่เดี๋ยวไปถามถึงที่เลยจะตบด้วยยัดแม่กรอบไม่ถูกจะตบหน้าให้ด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเนี่ยยัดแม่เกาะพ่อมึงไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ อย่าทะลึ่งกับกูไอ้เย็ดแม่ไม่พิมพ์เลยพิมพ์ต่อมาไอ้สัตว์พิมพ์มาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปัญญาเอาขวดตีหัวตัวเองนะเฮีย ปัญญาตีโชว์ดิ
เฮ้ยเอางั้นเหรอ ไอ้สัตว์ เป็นคุยอะไรยัดแม่ก่อแสคุยอะไร ก่อพ่อก่อแม่ไงสัตว์ ให้เหี้ยกูดังก่อนอีเปรี้ยวจะแบบว่าคดีหันศพไอ้สัตว์
กูว่าเกือบหันหีเปรี้ยวแล้วด้วย
ใช่เหรอ มึงมันเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ดอก ยัดแม่มันไอเนี้ยเฟซแท้แน่นอนเฟซแท้จริงไอสัตว์แต่กูไปถามถึงที่เลยจะตบให้ด้วย
มึงรู้จักผู้กองปัญญาป่ะไอ้สัตว์
ผู้กองพ่อผู้กองไอ้เหี้ย
บุหรี่ดูตัวดิ
ทำไมอ่ะ ยัดแม่มึงอย่าเอาเรื่องก่อกระแสมาคุยกูนะไอสัตว์อย่าเอาเรื่องก่อกระแสมาคุยกู ไม่ใช่พวกอีเปี้ยวไม่ใช่คนพ่อคนแม่กูไอสัตว์ ทุกคนทำเพื่อทำอยู่รอด คดีพยายามฆ่าไอสัตว์ไม่ได้หั่นหมูตากลางตลาดไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เอา
ที่จะบอกข้อความเท็จได้ตำรวจต้องขอมานักข่าวขอมาไปด่านักข่าวนู่นอย่ามาด่าพวกกูไอ้ควาย มึงมาด่าพวกกูปัญญาอ่อนบ้าไอ้ควาย ไอ้แม่เย็ด
เฮ้ยเราอย่าไปว่าถึงนักข่าวดีกว่าเชื่อกู
นักข่าวเขาถามเขาถามถูกไหมล่ะ
ถูกนักข่าวเขาถาม
ก็เขาไปด่านักข่าว
ตำรวจเขาก็เอาไป
ถูกไหมล่ะ
ถูก
แล้วมันจะไม่พูดถึงได้ยังไงอ่ะ ก็นักข่าวเขาบี้มา
ใช่
นักข่าวเขาบี้มาถูกต้อง เขาบี้มาถูก อารมณ์พาไปที่ตอบใช่ไหม
ใช่
เหมือนกูเลยสัตว์อารมณ์พาไป
โค้กไงโหโค้กไม่ถึงคนละพัน
พี่ขอสองร้อยขอให้โป้งนู่นบ้านกูจน แล้วเย็ดแม่นะไอสัตว์มาด่ากูอย่ามาจะบินกูด้วย
โค้กให้หน่อย นี่อีกอ่ะ โอเล่ด้วย
กูไม่รู้หรอกไอ้เย็ดแม่ใครยังไงไม่รู้
โอเล่นะ
แต่อย่าหมิ่นเปียก ไอ้โป้งต่อไอ้สัตว์อย่าเย็ดแม่อย่ามาทะลึ่งกับกูอย่ามาบอกว่าพวกกูก่อใส่เปรี้ยวดังกูดังมาก่อนไอ้เปรี้ยวอีสัตว์ เย็ดแม่ คุยอะไรสัตว์ นายเหี้ย สตีบากหน้าให้ด้วยไอ้สัตว์ไอ้โป้งต่อ ไอ้เหี้ยเนี่ยเย็ดแม่ลมณ์ดีพาลมเสียไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาเอาสามเม็ดดิ
เขาบอกขอดูเมียใหม่หน่อย
ฮะ ใคร
ขอดูเมียใหม่เสี่ยโป้หน่อยบอก
จ๊ะเอ๋ ฮิปโปหรืออะไรเนี่ยแมมมอสป่ะลูก
ไอเมียใหม่ผมนี่ สวยขั้นเทพนะ คืออันนี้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 
เบี้ยหน่อยเบี้ย
อะไรเนี่ยไอ โฆษณาอยากติดต่อโฆษณาครับทั้งคู่เลยอ่ะมึงคุยกับเขาดิของมึงอ่ะกู โฆษณากูไม่ไอ้นี่นะ
อยากติดต่อ inbox มาหากู
อืม
เอาให้ผมครึ่งหนึ่งผมจะไปตีกะหรี่แต่ป้องจะทำบุญความเพี้ยผมมีเต็มตัวฮัลโหล นะเดี๋ยวเดี๋ยว inbox มาหาผมนะฮะโฆษณาคุยไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีคุยต่อ
คือผมผมไม่ได้ดังมาในไอ้นี่นะแต่ถ้าแบบว่าจะให้ผมโฆษณาอะไรคือเอาเงินไปทำบุญเลยอืมเอาเงินไปทำบุญ
ติดต่อมาทางใครแต่เรามา
ติดต่อมาทางปัญญาได้เลยจะให้ผมโฆษณาอะไรติดต่อมาทางปัญญาได้เลยแต่ว่าเงินทั้งหมดผมไม่ขอรับผมขอให้เงินไปบริจาคใน มูลนิธินิมูลนิธิคนตาบอดเด็กกำพร้าอะไรเนี่ยคือผมมีเงินอยู่แล้วผมผมเข้าใจคนคนไม่มีอ่ะอืม นะ เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
อืม
อืมบ๊ายบาย เดี๋ยว อ่ะสันดานหมาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวฝากเพจสันดานหมาด้วยครับผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเอาตรงๆนะครับผมกับ คือผมกับตัวพี่เก่งไม่มีอะไรคือพี่เก่งเขาไม่เคยทำอะไร
เฮ้ยเหี้ยไหนบอกจะท้าไฟกูเอ้ย
ไฟพ่อมึงไงซัด นะก็ผมกับพี่เก่งคือไม่ไม่มีอะไรกันนะฮะผมก็เป็นผมก็นับถือเขาเหมือนเดิมนะครับผมกับไอ้โป้งเนี่ยก็รู้จักกันสนิทแต่คือผมไม่ไม่ไม่คือแบบต้องเข้าใจแบบว่าคนกลาง นะฮะโป้ก็ไม่ได้เวลาแต่ที่ผมโมโหคือว่ามันหมิ่นมีคนมาหมิ่นเปียกไรเดอร์ นะครับผมที่ผมยอมไม่ได้เลยนะครับ
กูเข้ามาเลย
ผมไม่ยอมจริงที่มาหมิ่นเปียกไรเดอร์นะฮะก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับผมผมกับพี่เก่งไม่เคยมีอะไรกันนะครับผมก็บอกโป้แล้วโป้โป้แยกแยะนะโป้บอกโป้แยกแยะนะครับถ้าใครไม่แยกแยะก็แล้วแต่นะครับผมบอกเลยว่าโป้แยกแยะผมก็ยังเรียกพี่อยู่นะครับพี่พี่เก่งเขาก็เป็นคนที่ผมนับถือแล้วผมก็เคารพอีกคนหนึ่งนี่ฮะเพราะว่าผมไม่รู้ใครเป็นยังไงเขาไม่เคยทำชั่วกับผมไอ้โป้งไม่เคยทำชั่วผมพี่เก่งไม่เคยทำชั่วผมมีแต่ความดีให้ผม ผมรักเหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะครับฝากด้วยนะครับขอฝากด้วยนะครับเพจสันดานหมานะครับที่ไอ้เหี้ยโป้หนังหีหนอแต่นี้ที่ไม่ร่วมสันดานนะขอบคุณมากฮะ
ขากล้องลงแล้วเหรอ
ลาก่อน ลาก่อน เอ้ยถ้าโชว์ควยเพจบล็อกแล้ววะ
ไม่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 เดี๋ยวงั้นไฟนี้ครับผมอ๋อสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ